ค่ะ พบกับสาวชลคนรักสมุนไพรเช่นเคยนะคะ วันนี้ติดตามชมสาวชลนะคะ วันนี้สาวชลจะพามาเที่ยว สวนป่านะคะ เป็นสวนสมุนไพร เป็นสวนไม้ป่าที่ปลูกขึ้นเองนะคะ อายุของต้นไม้ เหล่านี้ก็จะมีอายุเป็น10กว่าปีได้แล้วนะคะ มี ไม้ป่าหลากหลายชนิดนะคะ วันนี้จะเข้ามาหาเก็บผลไม้ป่าหรือ สมุนไพรต่างๆนะคะ วันนี้ติดตามชมกันนะคะ ว่าสาวชลจะพาไปรู้จักต้นอะไร และแล้วก็มาพบต้นนะคะ ต้นลูกแดงๆนี้เป็นพวงๆเต็มต้นเลย อยากรู้ไหมคะว่าสาวชล มาเจอต้นอะไร ต้นนี้ก็เป็นต้นสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดนะคะ เฉลยเลยค่ะนะคะว่า ต้นที่เห็นนี้คือต้นหมากเม่าป่าค่ะ หมากเม่าหรือมะเม่าหรือหมากเม่าหลวงนะคะ เรียกได้หลายๆชนิด หลายพื้นที่เรียกแตกต่างกันไปนะคะ แต่ก็จะมีชื่อ ที่คล้ายๆเคียงกันนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บหมากเม่า เพื่อเอาไปกินนะคะ ผลสดนะคะ กินได้ดีนะคะ มีรสชาติเปรี้ยว มี สารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ใครที่ชอบกินหมากเม่าเนี่ยดีมากๆนะคะ จะช่วยในเรื่องชะลอวัยนะคะ กินแล้วดูดีหน้าตาเปล่งปลั่งนะคะ เดี๋ยววันนี้สาวชลจะมาบอกสรรพคุณของต้นหมากเม่าคร่าวๆกันนะคะ พอให้รู้จักสมุนไพรนะคะว่า เรากินสมุนไพรหรือกินหมากไม้ผลไม้อะไรเป็น มีประโยชน์อะไรช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็มาศึกษาเรียนรู้ กันนะคะ ผลไม้หรือหมากเม่าเนี่ยนะคะ ช่วยป้องกันนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันมะเร็งนะคะ ช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกายและยังช่วย ชะลอความแก่ชราได้นะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต้นหมากเม่าทั้ง5นะคะ ไปใช้ต้มน้ำดื่มเป็นประจำ จะเป็นยาอายุวัฒนะโดยการใช้ผลรากต้นใบดอกนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะก็ยังเอาหมากเม่าหรือมะเม่าเนี่ยมาสกัดทำ เป็นน้ำสกัดเข้มข้นเป็นอาหารเสริมบำรุงสุขภาพนะคะ กินได้ดีไม่แพ้กับ น้ำลูกพรุนเลยค่ะ ประโยชน์ดีมากๆนะคะ ช่วยในเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ มักเม่าก็ยังมีศักยภาพในการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันและยับยั้งเชื้อนะคะ เป็นเชื้อ HIV นะคะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ ใครที่ชอบกินหมากเม่า จะมีสายตาที่ดีนะคะ ตาหวานตาสวยนะคะ มองตัวหนังสือจะเห็นชัดเจน ช่วยบำรุงเรื่องสายตานะคะ และก็ยังช่วยแก้กระษัยนะคะ โดยการใช้ต้นรากค่ะ ช่วยขับโลหิตนะคะ หมากเม่ามีสรรพคุณช่วยฟอกโลหิตนะคะ ใครที่กินผลหมากเม่านะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการฟอกโลหิตได้ดีค่ะ มีสรรพคุณทางยาช่วยขับเสมหะนะคะ แก้ไอโดยการใช้ผลสุกค่ะ ช่วยขับปัสสาวะโดยการใช้ต้นรากค่ะ ช่วยในเรื่องแก้มดลูกพิการนะคะ โดยการใช้ต้นราก ช่วยแก้มดลูกอักเสบช้ำบวมนะคะ ช่วยแก้อาการตกขาวของสตรีนะคะ ขับน้ำคาวปลา ช่วยบำรุงไตนะคะ ช่วยแก้เส้นเอ็นพิการ ช่วยแก้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ ใบหมากเม่านะคะนำเอาไปอังไฟแล้วนำมาประคบใช้รักษาอาการฟกช้ำดำเขียว ใบสดนำมาตำพอกแผลฝีหนองได้ดีค่ะ ประโยชน์ของหมากเม่ามีมากมายนะคะ ผลสุกใช้รับประทานเป็นผลไม้ได้ หรือจะนำมาทำเป็นส้มตำหมากเม่าก็อร่อยนะคะ แซ่บเวอร์ ยอดอ่อนของหมากเม่าใช้รับประทานเป็นผักสดได้ค่ะ สามารถนำมาแปรรูปเป็นสมุนไพรน้ำสมุนไพรเข้มข้นนะคะ วันนี้ก็ฝากให้รับชมหมากเม่าค่ะ